ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการตรวจเช็คนะฮะในเรื่องของนะฮะตรงนี้นะฮะ เบื้องต้นนะครับลูกค้าก็นะฮะอ่าปรับได้แค่ตรงนี้นะครับทำการเซตแบบเป็นนวลไปนะฮะ โอเคนะฮะก็เป็นการตรวจเช็คนะฮะก็ เนื่องจากนะครับอุปกรณ์ภายในเสียหายเกินที่จะซ่อมได้นะฮะ โอเคนะก็ ทำการเซตนะครับให้ลูกค้าขับนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็นะครับสำหรับลูกค้าใดครับที่มีปัญหาเรื่องของนะฮะ เบาะไฟฟ้าปรับไม่ได้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะฮะศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ
Midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Camry Hybrid นะฮะมาทำการ ปัญหาของลูกค้านี่ก็คือนะครับเบาะ ปรับ หน้าหลังไม่ได้นะฮะ โอเคนะฮะ เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ นี่ฮะ อันนี้ทุกอย่างได้หมดนะฮะ ก็มีแค่หน้าหน้าหลังนะฮะ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเคนอกนั้นได้หมดนะฮะ ขึ้นลงได้หมดนะฮะ โอเคมีปัญหาเรื่องของนะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวดูบรรยากาศการแก้ไขครับเบาะนะครับอ่า ปรับไม่ได้นะฮะ ของ Toyota นะครับ Camry คันนี้ครับ